สวัสดีครับ
ครับ มา
พ้อกันตามเคยครับ บ่าวกร พาลุย channel ครับ
คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวก๊อฟกับแก้มมาช่วยครับพี่น้อง
ก่อนจะบอกเมนูก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมา คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพร้อมเมนูนี้ครับ เนื้อแดง
ๆ กับตำแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
กุ้งสดๆ แซ่บๆ นำกันครับ ใส่สะตอน้ำกันแซ่บๆ นำกันมา พี่น้องมา ทางไกลทางไกลครับ
พี่น้องเอ้ย
บ่หลายดอกครับ
ใหญ่เด้
แอดมินก็สิน้ำลายไหลเด้ ตากล้องโปรดิวเซอร์ก็สิน้ำลายไหลแน่ครับ มาครับมา
มา น้ำมัน
ลุยเลยครับ ลุยเลย ทางไกลทางไกลแซ่บๆ นำกันครับมา
นี่กุ้ง โอ้ พี่น้องเอ้ย
บ่าวกรเจียข้าวจากเป็กก่อน
ครับพี่น้องเอ้ย
สิมึงจูดอกงามๆ นะ โอ้ มือแล้วครับพี่น้อง ใส่เลย
ลูกทุ่งนี่เนาะ เบิ่ง
พริกขั่วไม่ไหม้มัน โอ้ย
แซ่บคือเก่าเนาะ
กินยำเลยบ่เบียได้จูเนาะ
นี่
อาหารบ้านเฮาเนาะ
ครับ จดตำนี่นะ เอาเลย
จุขมๆ ตำกุ้งสมๆ เผ็ดๆ นัวๆ ใส่น้ำมันเลย อู้ น้ำปลาร้า นัวๆ ใส่สะตอนะพี่น้อง
คือขาวๆ อ่ะ แก่ขาวนะ ขออนุญาตเลยครับพี่น้อง
ตำงู แต่ข้าวงู
ปัดโอ้ นี่นะ
ปลาฐานเลยเนาะ
อุ้ย กุ้งตัวใหญ่มันหวานพี่น้องเอ้ย
โอ้ย บ่าวขวัญเนี่ยยังไงก็บ่ทอนนี่พี่น้องเอ้ย กินยามใดก็บ่เบียดหรอกบ่าวขวัญนี่
อาหารบ้านๆ เขาเนาะ
เนื้อติดมันนี่ครับพี่น้อง เนื้อเกาหลี ติดมันล้วน
ๆ แดง
แต่เกาหลีเขากินเขาใส่น้ำมันงาเนาะ ใส่เกลือใส่น้ำมันงา
เกลือกับน้ำมันงาพี่น้องเอ้ย
แต่บ่าวขวัญเฮ็ด
บ่ได้ดิ
คือเขาก็
บ่คือแล้ว คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาต้อง
บ้านเฮามันต้องบีขมๆ
ขมๆ ดิ
แจ่วขมๆ ไปเนาะ
เดี๋ยวครับพี่น้องเลย บ่มีเพี้ยครับผม เกาหลี
มาทานในรูปเลยเนาะ
เอากินกันนะ เขาบ่เลี้ยงงัวคือบ้านเฮานะพี่น้อง เขาเลี้ยงเป็นฟาร์ม กินหัวอาหาร กินเฟือง เราบ่นิยมเอามากินเนาะ
อากาศหนาวๆ เย็นๆ ใส่กับจุกับตำเผ็ดๆ เนี่ยนะพี่น้อง คนจริงยังสิลุก
มาทานครับ
พริกขั่วไม่หอมเลยเนาะ
หอมหอม
ต้นหอม
ขั่วใหม่ โอ้ ขั่วใหม่เนาะ หอมหอม มาทานพี่น้องเอ้ย นี่นะตำนี่ ถ้าเมื่อใดไม่ได้กินตำนี่นอนบ่หลับน้องเอ้ย
ดู
สวดเพิ่นนี่นะตำใหญ่เพิ่นนะ
ทั้งหอยคางทั้งกุ้งตัวนี้ไหม
เดี๋ยวพี่น้อง กุ้งพี่น้อง
มาทาน
กับสตอเนาะเข้ากันดี หอยคางน้องเอ้ย
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดเลย
ใครเนี่ยตอนนี้แหละ
เนื้อแดงเนาะ
เนื้อแดงกินบ่มีเบียร์จักเทื่อดอกพี่น้อง บ้านไกลเรือนเคียง มาเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวกรมื้อนี้ จวดจ้าด
ปลาบิ่ม
ปลาบึ้มเนาะ
ไป แอดมินสิเขาสิน้ำลายไหลค่ะ
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์พร้อมครับ
เริ่มมาหึมแล้ว
เริ่มมาหึมมาหึมมาแล้วนะ จั่งไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายคลิปบ่าวกรขอลาเช่นเคยครับ คอมเมนต์มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ อย่างไรครับ บ่าวกรขอลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดิวเซอร์เริ่มกระหึ่มแล้วนะ